ครับก่อนที่จะออกเอ่อไปชมคลิป การตกปลาของผมนะครับผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนว่า จากประสบการณ์จริงๆเลยนะครับ เรื่องกับ อุปกรณ์ตกปลานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตกปลานี้ก็มีความหมายในการ เอา ใช้เป็นเครื่องมือที่เราไปสามารถไปตกปลาแล้วก็ หาปลาให้เราได้นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอันนี้ผมเจอกับตัวผมเองนะครับ ก็ ผมได้รับอุปกรณ์ตกปลาชุดหนึ่งจากท่านผู้หนึ่งนะครับที่ที่มอบให้ผมมาแล้วก็มารวมกับของผม สรุปแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาผม คลิปสังเกตดูนะคลิปผมจะไม่ค่อยได้ปลานะครับ เนื่องจากอุปกรณ์สองอย่างสองที่มารวมกันเป็นที่เดียว ทำให้ผมไม่ค่อยได้ปลาแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกคลิป ลงคลิปไปบ่อยนะครับเป็นเพราะว่าอุปกรณ์สองอย่างนั้นมารวมกันก็ทำให้เกิดการ อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็อธิบายให้ชัดเจนถึงขนาด วิทยาศาสตร์เลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ คือว่าระยะเวลาผมใช้เวลาพิสูจน์ประมาณปีกว่า ร่วมสองปีเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้ผมใช้เหยื่อตัวไหนอะไรยังไงผมก็ตกปลาได้นะครับแต่เมื่อได้อุปกรณ์ชุดหนึ่งมาเสร็จแล้วมารวมกับของผมแล้วมันไม่ลงตัวกันมันเกิดค้าน เกิดการต้านและค้านกันอยู่นะครับ ซึ่งบางหมายที่ผมไปลงนะครับใช้เหยื่อตัวเดียวกับคนที่ ตกปลาแล้วปลากินตลอดแล้วก็ใช้เหยื่อตัวนั้นแล้วก็ตีผ่ากลางเขา สุดท้ายแล้วก็ไม่กินของผมนะครับไปกินของเขาเหมือนเดิมซึ่งมันเป็นเหยื่อตัวเดียวกันแล้วก็ตีที่เดียวกันหนำซ้ำผมตีที่จุดกลางใจกลางที่ปลามันกินจัดๆนะครับ สิ่งนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า ผมไม่ได้ทำเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าผมทำหลายๆครั้ง ใช้เวลายาวนานใช้เวลาปีกว่านะครับอดทนลองดูสุดท้ายแล้วก็ล้มเหลวครับไม่ได้อะไรขึ้นมาเสียเวลา ไปเฉยๆนะครับเสียเวลาเสียเงินไปเฉยๆนะครับสุดท้ายแล้วก็ณวันนี้ ผมก็ได้ตัดสินใจ อุปกรณ์บางอย่างอ่ะมันดีแต่มันอาจจะค้านกันอยู่ผมก็เลยตัดใจถอดรอก ตัวนั้นออกมาแล้วก็สั่งรอกตัวใหม่เข้ามาใส่แทน แล้วก็วันนี้ผมก็ใส่เสร็จผมขึ้นสายเสร็จผมไปลองเทสเลยครับ ณเย็นนี้ครับหมายนี้เลยครับก็รู้สึกว่าโอเคมันกลับเข้ารูปเข้ารอยเหมือนเดิม เหมือนที่ผ่านมาเหยื่ออะไรก็ได้ยังไงก็ได้ตกยังไงก็ได้ปลา ส่วนใหญ่ที่ผมจะได้มันก็จะเป็นปลาที่มันค่อนข้างจะเป็นปลาใหญ่ซะส่วนใหญ่ที่ผมตกตกมานะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไปติดตามรับชมด้วยครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมก็ไม่ได้ อ่า ยืนยันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันมีทางออกให้ถ้าเกิดคันเรา ยังสวยยังงามอยู่เราอย่าไปหักทิ้งผมเจอนักตกปลาบางคนทำไมว่า เบ็ดมันเป็นอะไรวะตกมาดึงปลามาหน่อยหลุดดึงปลามาหลุดหักทั้งคันทั้งเบ็ดแต่ผมขอแนะนำว่ามันมีทางออกให้อีกหนึ่งทางคือ คุณถ้าคันมันยังสวยงามคุณอาจจะต้องเปลี่ยนรอกใหม่ ซื้อยอมทิ้งรอกเก่าที่ติดคู่กับคันนั้นทิ้งไปแล้วก็หารอกใหม่มาหรือว่ารอกมันยังดีอยู่แต่ว่าคันไม่สวยเอาคันอถอดทิ้งไปแล้วก็ หาคันสวยๆมาใส่มันก็อาจจะมีผลต่อการตกปลาก็ได้นะครับโอเคครับก็ไม่อยากจะพูดมากครับเจ็บคอ <laughs> ไปติดตามรับชมนะครับคลิปอาจจะไม่ไม่ ไม่ไม่ดี ไม่เลิศหรูสักเท่าไหร่ครับก็ หลับหูหลับตาดูดูชมชมไปกันแล้วกันนะครับไปลุย งานของคืนนี้นะครับสิบวานะครับ อ่าเผอิญ อ่าไม่ได้ตั้งกล้องนะครับก็เลยให้อ่าคนอุ้มเดี๋ยวจะถึงคิวผมอุ้มโชว์บ้างละ ครับ
น่าจะอยู่ประมาณสิบกว่านะครับสิบได้อยู่ครับ
เอาแนวตั้งครับ แนวตั้งเลยครับ
ตัวแรกของ ต่อดำนะครับปลาบึกไม่ใช่ปลาสวาย
เจ
ดูที่ตามัน
ตาคว่ำตาคว่ำ
ตาคว่ำครับปลาปลาบึกครับปลาบึกปลาบึก
บึกแล้วบิ๊กหวายลูกผสม
บึกครับ
โอเค
ใน
นี่ครับหมายต่อดำนะครับเจ้าของหมายมาตักให้โดยเฉพาะเลยครับนี่
ของไม้ มาถึงได้ตักเลยอ่ะสุดยอดไหมล่ะมาถึงได้ตักเลยอ่ะเออมาถึงได้ตักเลยอ่ะเอา
มาถึงครับ ตักเลยครับ โอเคสวยงามครับ
สี่ สี่ห้าปีแล้วไม่เคยมีเข้าไอ้ตัวเนี้ย
โอเคครับ โดนอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลานิลครับ
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว น่าจะเป็นปลานิล
ฮะ ไหน เปิดคลิปเลยใช่ไหม โทรหาก็ไม่รับ
เสียดายครับท่านผู้ชม โอ้ย กว่าจะเข้ามาได้ปลานิล มาจะถึงอยู่แล้วจะตักอยู่แล้วไซส์โอ้โลบวกขึ้นนะโลครึ่งขึ้นครับ ใจร้อนไปหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อโอ้โหเสียดายครับ ตัวนี้ใหญ่มาก หลังกดปลาสวายได้ประมาณสิบกว่านาทีก็ปลานิลก็เข้ามา ชาร์จเลยครับปักก็ให้ อัดมาแล้วครับแต่ว่ามือหนักไปหน่อย เสียดายครับมือหนักไปหน่อยก็เลยอัดแรงไปหน่อย จะถึงอยู่แล้วจะลอยขึ้นมาจะถึงสะบัดจึ๊กจะถึงสวิงห่างสวิงแขนเดียวครับสวิงก็ไม่ถึงครับ โอเคไปลุย โอ้โห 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 ใส รู้ดิครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะครึ่งโลได้ครับ มาเอกเลย นี่ก็ตีสามแล้วนะครับ ก็มีเข้าห่างๆครับแต่ไซส์ค่อนข้างโตครับตะเพียน เดี๋ยวเรามาลุ้นดูช่วง เช้าดูนะครับว่าจะมีปลานิลเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ ไซส์ใหญ่อยู่ครับดูดิ โอ้โห เบ้งๆเลยไปลุยต่อ ครับก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หลังจากเมื่อคืนนี้ ได้เข้ามา ตกปลา ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับก็ ลงเบ็ด ได้ประมาณเกือบยี่สิบนาทีก็สวายก็ได้กด น่าจะเป็นปลาบึกนะหรือไม่ก็บิ๊กหวายครับตาค่อนข้างต่ำได้กดไปหนึ่งหางกว่าจะขึ้นได้เพราะเอิญขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอาออกมาจากรถกล้องก็ ยังอยู่ในรถทั้งหมดเลยครับกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์หรือว่า กางเต็นท์อยู่นะครับ พอดีปลากินก็ไม่ได้ช็อตการดึงปลาเลยครับ พอดึงปลาขึ้นเสร็จแล้วก็ถึงได้เอา ขาตั้งกล้องออกมานะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ ต่อจากนั้นก็มีปลานิลไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับน่าจะโลครึ่งขึ้นมาแล้วครับลอยขึ้นมาแล้ว ก็จะถึงสวิงห่างสวิงแค่แขนเดียวครับ พอดีเบ็ดหลุด ก็เลยไม่ได้ตัวครับ ก็หลังจากนั้นก็ยาวเลยครับ ตะเพียนกินแล้วก็ สักประมาณชั่วโมงนึงก็ฝนก็ได้กระหน่ำลงมา ก็ ตกมาเรื่อยๆครับ นานพอสมควรนะน่าจะประมาณสองชั่วโมงได้ก็ หลังจากนั้นก็ มีแต่ปลาตะเพียนครับ ไม่มีปลานิลเข้ามากดเลยครับมีแต่ตะเพียนแต่ตะเพียนค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับ ก็ผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นปลาอะไรนะครับ ปลาตะเพียนกินแล้วก็เบ็ดเข้าไปเกี่ยวกัน เรียบร้อยไปแล้วครับ เผลอไม่ได้เลยครับ ถ้าตะเพียนกินต้องรีบเอาขึ้นถ้าไม่เอาขึ้นก็มันจะวิ่งไปเกี่ยวอีกคันนึงมาแล้วก็หลุดอย่างตัวนี้หลุดไปแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับว่าจากนี้ไป ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับก็ ขอติดตามต่อไปนะครับไปลุย ครับท่านผู้ชมก็ จากเช้าถึงสิบโมงมีกดอยู่ทีเดียววัดแล้วก็เอ็นที่ผูกกับตะกร้อหลุดก็จากนั้นก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็รออยู่นะครับ เรามารอลุ้นดูนะครับว่า ต่อจากนี้จะมีเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีเข้ามาอีก ก็ยังเงียบๆยังไม่ค่อยมีใครได้นะครับ จะมีอยู่บาร์นู้นที่ตีกุ้งเราได้ครับนอกนั้นก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ แล้วก็ อ่าน้องที่มาลงข้างๆนี้อีกหนึ่งบาร์นะครับ ตอนนี้กำลังดึงอยู่นะครับ ดูดูเอาแล้วครับ เอาละเอาละวัด วัด สามโลแปด
ไม่มีอะไร
<laughs> ตะเพียนไซโป้มือกวนจัดเลยครับ วัดไม่โดนอ่ะจึ๊บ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 จับวัดหายวัดหายกันอยู่นะครับ
หลอกกินเหยื่อครับ
โอเคมาลุ้นต่อก็ยังมีเวลาอยู่ไหนๆออกไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกนานๆออกทีก็เอาให้มันหนำใจไปเลย ไปลุย โอ้มือ
แว้นเหรอ
ไม่นะ ไม่เขก
ฮะ
ไม่เขกกันมาทื่อ
ไม่เขกเหรอ
ๆเกี่ยวหัวเกี่ยวหางมา
โดนสองขอหรือเปล่า
สอง ใช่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  ใช่ใช่
ยังไงมันออก
เขกอยู่ ใจเย็นใจเย็นไฟน่าจะโตอยู่
เห็นเปล่า ว่าของผม
ยังครับยัง ยังลงอยู่
เอาตักเลยเหรอ
ยังยังมันอยู่ลึก
เปิดกล้องยัง
ตรงหน้าผา
เปิดกล้องหรือยัง
เปิดแล้วครับ มันเป็นหน้าผาอยู่
หมดหมดเงี้ยเลยแล้วผม
คันก็แข็งครับ
ไม่มีหรอกครับ ขอพี่เขาอยู่เลย ให้ผมไปห้าลูกก่อน
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยยกไม่ขึ้นคันก็แข็ง โอ้ย
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ใช่แล้ววะ
โอ้
ตัวนี้ ปลานิลน้อยเหรอ โอ้ย
เออใหญ่มากเนี่ย
เอาจนได้ครับท่านผู้ชม
ผมมาทางนี้
เอาจนได้ ตามคำเรียกร้องรอคอยอยู่
มาพร้อมฝน
อุ้ย อุ้ย
ว่ากินแล้วก็กลับสเต็ปเดิม
เบ็ดสองตัว
เพราะว่าหมดเวลาของเรา
หมดโอกาสแล้วครับ
ใหญ่มาก จะมี
ดูต้นๆได้มั้ย
โลหาโลหก
โอ้ยน่าจะถึงครับโล น่าจะโลครึ่งได้นะครับตัวนี้
โอ้ยอันนี้ตะเพียนใหญ่
สุดยอดครับเอาจนได้ครับรอคอยมันสิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงเพิ่งจะโดน โอ้ยหายอยากเลย เอา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้พอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อ
อืม
ต่อกี่โมงกี่โมง
โอ้ไม่ไม่ครึ่งเนาะ
กี่โมงวันนี้กี่โมง
น่าจะมีโลเจ็ด ไม่ครึ่งแล้ว อ้วน
หมดปั๊บเลย ตีเลยปลา ตีเลยปลา
อยู่ไม่แค่นี้เนาะ
ตีเลยไป เดี๋ยวคันนี้ วัดแล้วมันตึกๆอยู่นะ ปลาอะไร ปลาตะเพียนสวิงปูนี่เลย อุ้ย กินพร้อมๆกันเลยเลยวัดทิ้งไว้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ยังมีเวลาอีกนิดหน่อย ครับท่านผู้ชมหลังจาก เที่ยง ก็ฝนก็นำลงมาแบบ รุนแรงมากเลยครับสองชั่วโมงเต็มนะครับนี่ก็บ่ายสองโมง น่าจะได้นะครับประมาณนี้ครับบวกลบนิดหน่อยครับบ่ายสองโมง ก็เวลายังเหลืออีก สามชั่วโมงนะครับมาลุ้นดูว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ <coughs> สำหรับหมายนี้ก็คือหมายตอดำนะครับ ก็จะมีนักตกปลามา ตกปลาอยู่เรื่อยๆเข้ามาเยี่ยมเยียนอยู่เรื่อยๆครับหมายนี้ <coughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมี ใครได้ปลาเพิ่มเติมยังไงหรือเปล่านะครับไปลุย
มีมั่ง
เป็นไง
อืมเพียน
ใส่สุดเบ็ดมาเลย
เพียนเข้า
อะไรปลาเลยมันนินนะ
ครับ
ว้าว เขาตกตะเพียน
วันนี้อยู่คนเดียวเหรอ ตัดไปดิไปกูไม่เสียงเออนั่นแหละได้แน่ๆเลยแบบนั้น
ใหญ่เหรอ ไปละ ใส่ ใส่น่าจะใช้ได้อยู่เพราะไม่ขึ้นน้ำเลย
เดี๋ยวจะมา ไหนใหญ่นะเนี่ยไม่ไม่ใหญ่ดิ
ใหญ่ ดู
ใหญ่นะเนี่ย มาเลยมันลากมาลากมาเลยลากหาพี่เลย เออ
อุ้ย แปดขีด
งามมาลำบน
ดันโลดันโล
โลกว่าแล้ว
โอ้โลกว่าจริงนี่ว่ะ โอ้ยสวยงามสวยงามโลกว่าตัวนี้โลกว่าโลสองอยู่เปล่า โลสามแล้วมั้งเนี่ยโลสามโลสี่ ถึงโลครึ่ง จัดไป ครับก็ได้มาถึงท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับก็ ต้องกลับแล้วนะครับ ก็เมื่อวานมาถึงนี่ก็หนึ่งทุ่ม น่าจะได้ประมาณหนึ่งทุ่มก็มาถึงก็ลงเบ็ดเลยแล้วก็ เล่นกับตัดใหญ่เลย ก็ผลงานวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับวันนี้ปลานิลไม่ค่อยเข้านะครับ น้องๆมาลงหลายๆคนก็ไม่ได้ตัวไปสักเท่าไหร่คนละหางสองหาง ใส่แว่นบ้างใส่ใหญ่ปนไปบ้างครับเล็กๆน้อยๆโอเคครับงั้นเราก็มาชมผลงานกันเลยนะครับว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ สำหรับผลงานวันนี้นะครับไฮไลท์ก็อยู่ที่ปลาบึกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ที่ปลาบึกนะครับไซส์ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ก็จะได้ปลานิลไซส์โลกว่าแล้วก็ ตะเพียนไซส์เบ้งๆไปเยอะพอสมควรครับ สำหรับปลานิลวันนี้ก็ถือว่าน้อยมากครับ ได้ดึงอยู่หลายตัวอยู่ครับแต่มาแล้วไม่ได้ตักนะครับ ผลงานวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไซส์ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ปิด